ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ขึ้น 6 สถานะนี้จะต้องไปต่ออย่างไรบ้างคลิปนี้บุ๋มอธิบายให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 17 กันยายน ปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครบ้างที่ตรวจสอบสิทธิ์สถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในรอบใหม่แล้วขึ้นสถานะว่าอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ใครยังไม่รู้ว่าสถานะของตัวเองนั้นจะต้องทำอย่างไรต่อบ้างนะวันนี้บุ๋มมาสรุปในคลิปวิดีโอนี้คลิปเดียวให้ฟังแบบชัดเจนครบถ้วนกันเลยนะแต่ก่อนไปรับชมนะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกบุ๋มฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้นะคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะซึ่ง 6 สถานะที่บุ๋มจะบอกดังต่อไปนี้นะคะนั่นก็คือสถานะการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในรอบใหม่ที่มีการเปิดเว็บไซต์ให้ประชาชนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะคะทั้งหมด 2 ช่องทางก็คือลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนหรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นั้นได้ตรวจสอบสถานะของตัวเองกันนะคะซึ่งสถานะแรกนะที่บุ๋มจะบอกดังต่อไปนี้ทุกคนก็ทราบแล้วก็จดหรือว่าใครยังไม่ทราบนะก็ฟังกันดีๆนะหนึ่งเลยนะก็คือการลงทะเบียนสมบูรณ์นะคะก็ไม่ต้องทำอะไรนะให้รอตรวจผลใหญ่หลักเกณฑ์ทั้ง8ข้อในช่วงเดือนมกราคมปี 2566 นั่นเองค่ะสถานะนี้ก็คือสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะเอกสารอะไรครบเรียบร้อยแล้วนะ2ก็คือสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะก็สามารถดำเนินการแก้ไขข้อมูลได้ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมจนถึง 3 พฤศจิกายน 65 นะคะและทีนี้ก็สามารถรอตรวจสอบสิทธิ์ได้ภายใน 20 พฤศจิกายน 65 นี้ค่ะต่อมาค่ะสถานะที่ 3 นะคะนั่นก็คือสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากมีคู่สมรสตรวจผลซ้ำอีกครั้งนะคะในวันที่ 20 กันยายน 65 เป็นต้นไปนะคะอย่างเช่นคู่สมรสมีนะแต่ว่าเขาได้เสียชีวิตลงไปแล้วนานแล้วนะคะทีนี้ในระบบมันจะต้องแบบว่าให้แนบเอกสารนู่นนี่นั่นก็คือเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะคือผู้เสียชีวิตแล้วนะคะก็เอากลับคืนมาคืนชีพไม่ได้นะคะนั่นเองก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะรอตรวจสอบผลซ้ำนะคะในวันที่ 20 กันยายนเป็นต้นไปค่ะรอนะคะทุกคนสถานะต่อไปสถานะที่ 4 นะคะนั่นก็คือ การลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากใส่ชื่อบุตรไม่ครบนะคะให้ดำเนินการแก้ไขได้ในวันที่ 20 ถึง 3 กันยายน 65 นะคะก็แก้ไขให้ตรงกับข้อมูลของกรมการปกครองนะคะสมมติแม่มีลูกกี่คนที่อายุไม่เกิน 18 ปีก็กรอกลงไปให้ครบทุกคนนั่นเองนะคะส่วนพ่อมีลูกไม่เกิน 18 ปีกี่คนถ้าตรงเงื่อนไขก็ให้กรอกชื่อลูกลงไปในแบบฟอร์มด้วยนะคะเอกสารก็เตรียมให้ครบคือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสูติบัตรของลูกนั่นเองนะคะแล้วก็ลงลายมือชื่อเซ็นสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะสถานะที่ 5 ค่ะสถานะบอกว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องสถานะนี้ให้ยื่นแบบฟอร์มพร้อมเอกสารที่หน่วยงานลงทะเบียนให้เสร็จนะคะและได้ในส่วนที่ 11 ระบบจะอัปเดตสถานะเป็นสีเขียวให้นั่นก็คือกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วนะคะถึงจะสามารถตรวจสอบสถานะครอบครัวได้โดยตรวจสอบสถานะครอบครัวได้ทุกวันศุกร์ไปจนถึงวันที่ 28 ตุลาคม 65 นั่นเองค่ะอันนี้ก็คือสถานะคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วแต่ว่ายังไม่ไปยื่นเอกสารหรือว่ายังไม่ว่างไปนั่นเองนะคะสุดท้ายสถานะที่ 6 นั่นเองค่ะก็คืออยู่ระหว่างดำเนินการหน่วยงานลงทะเบียนสถานะนี้นะให้รอการอัปเดตผลอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็จะอัปเดตผลทุกวันศุกร์นั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่ยังไม่ไปส่งเอกสารนะคะในการลงทะเบียนก็ให้ไปส่งได้เลยนะถ้าว่างนะไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ 19 ตุลาคมนั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับพี่ป้านาอาคนไหนสถานะเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆมาบอกบุ๋มได้นะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบช่วยกันได้ก็สามารถช่วยกันได้นะคะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ